สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้เวลา 7:40 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายลูกเสืออำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและทรงสักการะพระพุทธนาคินทรารักษ์ซึ่งคณะโรงเรียนจิตรลดาสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดาและกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดสร้างพระพุทธนาคินทรารักษ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 และในโอกาสที่โรงเรียนจิตรลดามีอายุครบ 60 ปีเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกได้รับพระราชทานนามอันมีความหมายว่าพระพุทธรูปที่มีพญานาคคุ้มครองรักษาเป็นพระพุทธรูปประจำวันพระราชสมภพขนาดหน้าตัก 60 นิ้วมีลักษณะศิลปะแบบสุโขทัยและในโอกาสนี้ทางคณะยังได้บูรณะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบด้วย จากนั้นทรงพระสุรายผ้าจีวรทิพย์สำหรับนำไปห่มองค์พระเจ้าอุ่นเมืองพระประธานในพระวิหารหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งซึ่งพระชยานันทมุนีเจ้าอาวาสถวายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 พร้อมนำพระสงฆ์และคณะบุคคลถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพลสุยพรหมรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำคณะผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนานานาชาติซึ่งสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์และวิทยาลัยสงฆ์นครน่านมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฉลิมพระเกียรติร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดการประชุมระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้ณวิทยาลัยสงฆ์นครน่านทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือและสิ่งของ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจัดสร้างสะพานและอาคารภายในวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสฉลองพระชนมายุ 60 พรรษา เวลา 8:38 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดนิโครธารามตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในการพัฒนาการศึกษาสามเณรนักเรียนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2550 ถึง 2559โรงเรียนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นตามมติของคณะสงฆ์อำเภอท่าวังผาเนื่องจากประสบปัญหาในแต่ละวัดในอำเภอท่าวังผามีจำนวนพระภิกษุสามเณรน้อยบางวัดไม่มีพระภิกษุสามเณรประจำอยู่เลยโดยเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี 2536 จัดการศึกษาในรูปแบบของการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาแผนกธรรมตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการปัจจุบันมีสามเณรนักเรียน 136 รูป ครูที่เป็นฆราวาส 10 คน และเป็นพระภิกษุ 6 รูป จากนั้นทอดพระเนตรโครงการจัดสร้างอาคารเรียน 3 ชั้น ที่สามารถปรับเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยในยามเกิดอุทกภัยเนื่องจากเมื่อปี 2549 โรงเรียนประสบอุทกภัยอย่างหนัก เพราะตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ทำให้เกิดผลกระทบแก่ชุมชน สามเณรนักเรียนและอาคารเรียนเป็นอย่างมาก จึงจำเป็นต้องจัดทำโครงการดังกล่าว เพื่อใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนและยามเกิดอุทกภัย โอกาสนี้ทรงประเคนผ้าไตรพระราชทานแก่นิสิตทุนพระราชทานที่มีอายุครบอุปสมบทจำนวน 9 รูป ในการนี้ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับโรงเรียนก่อสร้างเป็นอาคาร 2 ชั้น กว้าง 5 เมตร ยาว 12 เมตรสำหรับเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ จัดการเรียนรู้สำหรับสามเณรนักเรียน และใช้เป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัย นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนให้กับสามเณรนักเรียน เน้นตามหลักสูตร 8 กลุ่มสาระวิชาหลัก รวมถึงการเรียนรู้แบบบูรณาการร่วมกันระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน และการเรียนรู้เปิดค่ายภาษาอังกฤษ แก่สามเณรนักเรียน โดยครูอาสาสมัครชาวต่างประเทศ ตลอดจนวิชาเพิ่มเติมที่เป็นด้านการศึกษาพระธรรมวินัย คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการสอนภาษาบาลี ซึ่งเป็นวิชาส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์ที่เป็นรากฐานของพระพุทธศาสนาการวิปัสสนากรรมฐาน รวมถึงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางการขับเคลื่อน การปฏิรูปการศึกษาเพื่อเด็กและเยาวชนและชุมชน ภายใต้โครงการอาสมสามเณร เน้นให้สามเณรนักเรียนเป็นคนดี กตัญญูรู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่เรียนรู้ จนเกิดการส่งเสริมให้เกิดศาสนทายาท1วัด1ศาสนทายาทในด้านการส่งเสริมวิชาชีพ เช่น งานช่าง10หมู่ การทำต้องตุงพันชั้นจากกระดาษสา กิจกรรมนาอินทรีย์ เรียนรู้กระบวนการทำนา สืบทอดประเพณีบรรพบุรุษ ปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ และช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเทคนิคน่านในการฝึกอบรมด้วย ด้านบริหารจัดการน้ำ กรมชลประทานได้วางแผนจะสร้างระบบส่งน้ำในแปลงนา คูน้ำกระจายให้ทั่วถึงทั้งพื้นที่ 6,868 ไร่ ปัจจุบันได้ออกแบบเสร็จแล้ว จากนั้นจะเป็นกระบวนที่มีส่วนร่วมกับประชาชน หากพื้นที่ใดที่กลุ่มราษฎรในแฉกส่งน้ำต้องการ พร้อมที่จะเข้าร่วม จะได้จัดเข้าแผนก่อสร้าง คาดว่าจะเริ่มในปี 2561 เป็นต้นไป นอกจากนี้ในพื้นที่ที่ติดแม่น้ำน่านที่ระบบส่งน้ำยังไม่ถึง ได้แก่ราษฎรบ้านต้นห้าง ซึ่งกรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำในปี 2561 สามารถช่วยเหลือพื้นที่ได้เพิ่มอีก 600 ไร่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการงาน 60 พระปริยัติน้อมมนัสเทิดไท้ 60 พรรษา ของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในโครงการตามพระราชดำริ อาทิเรียนรู้ภาษาล้านนา รู้ภาษาบาลี เกษตรอินทรีย์วิถีปริยัติธรรม สามเณรนักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษอย่างถูกวิธี ผลผลิตนำไปประกอบเลี้ยงภัตตาหารเพลสามเณรนักเรียน รวมถึงวิธีการปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยน้ำหมักจากหน่อกล้วย และยาปราบศัตรูพืชจากสมุนไพร นำสุขภาพดีด้วยวิถี 4 อ ทั้งอาหาร ออกกำลังกาย อนามัยส่วนตนและอนามัยสิ่งแวดล้อม และอารมณ์ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังความรู้ เจตคติ และพฤติกรรมทุกๆด้าน แก่สามเณรนักเรียนให้มีสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ สานต่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปริยัติน้อมรักสมุนไพร โดยการนำสมุนไพรในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลผลิตต่างๆ เวลา 13:18 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ภูฟ้าพัฒนาตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือ ในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ปี 2557 ถึง 2558 ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และพันธุกรรมพืชพื้นถิ่นของไทย การดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาสามารถปลูกป่าได้ 26,500 ไร่ หรือ 6,881,000 ต้น โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ ปลูกไม้ 3 อย่างได้ประโยชน์ 4 อย่าง และสร้างป่าสร้างรายได้ ปรับใช้ร่วมกับวิถีภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ปลูกฝังจิตสำนึกและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมโอกาสนี้ทรงปลูกต้นยางนาเป็นพันไม้ยืนต้น ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานให้เป็นต้นไม้ประจำหน่วยงานกฟผ.ทั้งนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนยังได้จัดโครงการนาร่วมป่า เป็นงานวิจัยที่เข้าไปส่งเสริมให้ราษฎรปรับรูปแบบการใช้ประโยชน์พื้นที่ทำการเกษตร เชิงคุณภาพ ร่วมกับการฟื้นฟูสภาพป่า ปัจจุบันเริ่มเห็นผลสำเร็จจากพื้นที่เขาหัวโล้น เริ่มมีสีเขียว และจะขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆในจังหวัดน่านต่อไป จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และส่วนท้องถิ่น ร่วมสนองพระราชดำริมาตั้งแต่เริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2542 ปัจจุบันทางศูนย์เน้นการปลูกป่าสร้างรายได้ ส่งเสริมให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการรักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีพื้นที่ดำเนินงาน 1,812 ไร่ มีราษฎรเข้าร่วมโครงการ 127 ครอบครัว และขยายผลไปสู่ชุมชนโดยรอบได้แล้ว ราษฎรสามารถปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสมกับพื้นที่สูง ทำเกษตรแบบผสมผสานคู่กับการฟื้นฟูสภาพป่า ปลูกไม้ยืนต้นควบคู่กับไม้เศรษฐกิจหลัก แทนการทำไร่เลื่อนลอย ได้แก่กาแฟอาราบิก้า มะขามป้อม และหม่อน พืชทั้ง 3 ชนิดนี้ปัจจุบันเจริญเติบโตดีให้ผลผลิตทั้งปี สามารถแปรรูปต่างๆ อาทิ เมล็ดกาแฟ แยมหม่อน น้ำหม่อน และน้ำมะขามป้อมนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ปลูกพืชสมุนไพรแปรรูปเป็นสบู่ว่านสาวหลง เกลือสปา ลิปปาล์ม ปลูกเต๋าแปรรูปเป็นเต๋าอบแห้ง เต๋าในน้ำเชื่อม ปลูกชาอูหลง ชาอัสสัม ปลูกข้าวแปรรูปเป็นข้าวก่ำภูฟ้า ส่วนการส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตร มีการรวมกลุ่มอาชีพตามความถนัด เช่นกลุ่มจักสานหญ้าสามเหลี่ยม กลุ่มสานตะกร้า และกลุ่มเย็บจักรอุตสาหกรรม เป็นต้นผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะส่งไปจำหน่ายภายใต้ตราสินค้าภูฟ้า สร้างรายได้ให้กับสมาชิกและกลุ่มเกษตรกร สำหรับชนเผ่ามะลาบริ หรือคนป่าที่อาศัยอยู่ในศูนย์ภูฟ้าพัฒนา เดิมอาศัยหากินกันตามมีตามเกิด ปัจจุบันเด็กเล็กได้รับการศึกษา มีการตรวจสุขภาพผู้ใหญ่และเด็ก ส่งเสริมอาชีพและจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมชนเผ่ามะลาบริ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการดำรงชีวิตลักษณะการตั้งบ้านเรือนและการหากินในป่า ชาวมลาบริและราษฎรในพื้นที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีพระเมตตาและทรงห่วงใยมาโดยตลอดพระราชทานศูนย์ภูฟ้าพัฒนาทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถอยู่ร่วมและใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างยั่งยืน เวลา 17:48 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดน่านในงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำซึ่งจังหวัดจัดขึ้นเป็นประจำทุกครั้งในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงงานเพื่อเด็กและเยาวชนรวมถึงประสบกนิกรในถิ่นทุรกันดาร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนได้แก่การฟ้อนไหว้สาฟ้าหญิงสิรินธรและการแสดงชุดพระบารมีปกน้ำอุ้มดินโอบฟ้าสลับกับการแสดงดนตรีเช่นเพลงน่านะสิมนรักบ่อเกลือและแดรคิวล่าผู้น่ารัก นอกจากนี้ยังมีการแสดงของชนเผ่าต่างๆเช่นการแสดงตีพิของชนเผ่าถิ่นและรำถาดของชนเผ่าเมียนโดยมีส่วนราชการและภาคเอกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก